สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่น้องของปลายสุขุสุขคนเด้อครับมื้อนี้พากันมากินข้าวปลาครับมาสอนกุ้งครับมาครับพ่อใหญ่ซอจอยกินแกงครับผม
สวัสดีครับ
มาครับ เคยเมืองมุก
สวัสดีครับ ผมเคยมังบุกนะครับผม
ครับผม ครับน้องชายเพิ่นกำลังสิตามมาน้ำหลังครับ กับโทนโทนครับอยู่ผุนครับจักไต่หยังบ่ครับ รอชมมึงเด้อครับว่าสิได้บ่ครับ เงียงมาสอนกุ้งครับ กับต่อแม่งก็มึงครับผม
หากินแบบลูกทุ่งลูกทุ่งครับ ลูกทุ่งอีสาน
รอชมมึงครับ ว่าสิหมานบ่ครับว่าสิได้ก้อยบ่ครับ
อยู่ในฟังเหมือนพอ ขาวผ่านเลย
ดอกแรกเข้าเป็นยังไงดอกแรกเข้า หลุ่นนะนี่
สันลงนะจาน
อ้าโถ
จานสันลงนะ สันลงมาให้เออ ต้อมเข้ามา เดี๋ยวยกไปเด้อ
ล่าง ล่างบ่
ยกไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยกไว้เดี๋ยวเขาต้อมกัน เออ
นี่แต่ปลาซิว หลายดี
ฮะ เออมีจัดการเลย ลงหลังต้น ไว้คือกันเลย
ก้อยแล้วนี่ ปลาซิวครับหลายครับ
มีแต่กุ้งฝอยโอ้ย
อืม
ฝอยยังว่าฝอยครับฝอยเนี่ย
มีแต่กุ้งฝอยเลย
ปลาซิวก็คักคือกันปลาซิว
อืม
โตงามปลาซิว
เอาไปชิวตัวมุกอู
ปลาซิวก็ก้อยได้คือกัน
โอ้นี่ดิเอาไว้ให้มันบิวหากมันนี่
เก็บไว้เลย มันเอาอีเลียนแล้วมา
ขาวจนผ่านเลย ท่านผู้ชมเอ้ย มาสอน
โอ้ยบุมีกุ้งฮะ
มาสอนกุ้งมันมีแต่ปลาซิว
กูไปชิวนี่แหละกิน
เด็ดหัวเด็ดหัวก่อย
คืออะไร เด็ดหัวบีบขี้บีบขี้เด็ดหัวบีบขี้
เมียน
มูมีขี้ร้องยำเนี่ย
โอ้ย
ได้อยู่ดอก เสียบหลอดมานำอยู่
ออกมามันไล่เหยไป
กินบ่
<laughs>
เดี๋ยวถั่วเจียวมาไป
นี่ อันนี้เจ้าพักสมิกห้ำยำเป็นหน่วยเลยนี่เชื่อบ่บ่เชื่อนะได้ข่อยก็ตะจอยกินเบิดเป็นกำ
อย่ามา ตัวผู้เฒ่าอยู่นี่
ผู้เฒ่านะได้ตะจอยตัวข่อยยำ
มือหน้าวันนี้
สอนบาทเดียวยังเก็บบ่เบิดอยู่เก็บสี่คนท่านผู้ชม <laughs> จักหน่อยจักหลายเบิ่งเอาครับ
สดจอยกินเกี้ยงมันแหน่อยู่เด้ครับหากิน
จนสิเต็มกะละมังบาทเดียวครับผม
หาแนวมาใส่หอยเห่า
แต่ว่าหังมีแต่ปลาซิวครับก้อยปลาซิวนี่แหละ
<laughs> ว่าสิก้อยกุ้งมันบ่ได้กุ้งก็สิก้อยไปเบิดนั่นแหละ <laughs> พี่น้องเอ้ย
พอได้กินพอได้กินข้าวแลงข้าวปลา
หมูมันแพงพี่น้องเอ้ยบ่หาสอนกินบ่ได้กินดอก
เด็ดหัว ใส่ขี้ก้อยปลาซิวครับ <laughs> กุ้งบ่ได้ครับท่านผู้ชมกำลังเด็ดหัวครับผมสอนบาทเดียวให้พ่อก้อยเลยครับเพิ่นกำลังสอนอยู่ครับบาทที่สอง <laughs> บ่ได้ครับแต่หอยน้องไส้กำลังมาครับกำลังมาแม่งกับเขาครับท่านผู้ชม
แค่ข้าวเดียวเลยเนี่ย
โอ้ยครับเก็บข้าวเดียวครับนะครับโอ้ยแม่งกับเขามาหลายอีหลีครับ <laughs> เครื่องแบตเบิดบ่แม่นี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 ่
เอามือเอามือเอาเร็วเอาเอา
นี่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 โอ้ยมาหลายเป็นหลายเลยเก็บข้าวเดียวอยู่ได้ท้องขวแล้วโอ้ยคักคักคักหอยก็ได้ครับท่านผู้ชมโอ้ยครับหอยจูบหอยขมครับผมนี่แต่หน่วยงามๆครับท่านผู้ชมพอได้ออมครับหนองไส้หลาเป็นวานหอยครับไหนเบิดทั้งสองอย่างเลยสามอย่างเลยครับมื้อนี้คุ้มคุ้มครับผมมื้อนี้มากินข้าวแล้วครับท่านผู้ชมแก่ข้าวกันสักหน่อย
ยับมาลูกยับมาพี่
เด้อผักเอาเข้าไปผัก เฮ้ยแม่กันเขา
จะกินอะไรจะกินกุ้งหรือกินอันนี้
อ่ากินข้าวน้ำกันครับท่านผู้ชม โอ้ยมาหลายคนครับมื้อนี้ เฮ้ยเมืองหมุก
ครับครับครับ เอา มันเมียนสายนี่บ่ไหน
พ่อใหญ่ซอจอยกินเกลี้ยงครับผม
ไข่เบิร์ดหรือเปล่าตัวนั้น
สวัสดีครับ
กินข้าว
สอจอยกินเกี้ยงครับผม
กินข้าวน้ำกันเด้อครับ
เปียกคือกันน่ะต้องไว้ต้องย่อ
อูปลาก้อยปลา ตำแจวครับผักกันหลายหลายครับท่านผู้ชม
ปล่อยปลาแห้งๆตาแสบ
เอาแซ่บ เอาแซ่บๆน้ำกันเด้อครับตานี่เด้อ
นี่เด็กกุ้ง เบิ่งเด้อเด็ดหัวมันออกเด้อ
เดี๋ยว
เฮ้ยมันสิยาก
บ่ท่าน เดี๋ยวบ่ท่านเพิ่นครับ
แล้วแต่จ้ะ
นี่นั่นถ้วยก้อยก้อยเด้อครับวันนี้นั่นถ้วยก้อย
ล้างให้พร้อม
เกือบบ่ได้ล้าง
จักจักแซ่บบ่แซ่บ
จักเสียบบ่เสียบเกือบบ่ได้ล้างครับ
ครับดี สุดยอดเลยแซ่บแซ่บครับผม
ขนาดบ่แม่นสอจอยเฮ็ดเด้อนี่ บ่แม่นสอจอยกินแกงเฮ็ดเด้อนี่จารย์หลอดพาลุยเฮ็ดเด้อนี่
แม่เชฟบูม
อิ่มน้ำสำราญแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ได้อำลาพาจากพี่น้องเมื่อนอนแล้วเด้อครับอิ่มแล้วครับเมื่อเนี่ย เมื่อนอนป้าพี่น้องแล้วครับ ครับถือใจคลิปนี้ครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับผม คลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องแล้วเด้อครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ กินเหรอ
หัวแมงซ่อนครับผม ท่านผู้ชม
อะไรว่าแมงซอน
อี พี ห้า
ได้มาแล้วก็
อี พี ห้าอยู่หันอีพีสาม
มาขัวกันครับ แซ่บๆครับ
แมงซอนก็คือแมงจี้ซอนนี่แหละครับ
อีพีสาม อี พี สี่เป็นนางตอเด้อนี่ อี พี ห้าขัวกิน จัก
จวดจวด
คนไทยเขาเอื่นอยู่ที่